ครับ ต่อด้วยตำมะยมครับ ตำมะยม มา มาเด้อ พู้น ชี้ พู้นครับ เอา หน้าของหามเลย ต่อด้วยตำมะยมครับ ตำมะยม มา มาเด้อ พู้น ชี้ พู้นครับ น้ำแดง เครื่อง จับสดเลย เอาเชิญ มันแดดฮ้อน <coughs> สาดเลย มา ตำมะยม <coughs> แดดฮ้อน ขาแดดเด้อ ครับ ทั่วผู้ งาน เนี่ยเบิ่งหนังสือเลยครับ น้ำลายแตกเลย หวานขึ้นตาแล้วครับ สุดยอด กุดปาด ข้าวหมกไง เบิ่งน้ำลายเหี่ยนะครับ ยกซด ยกซด แซ่บ แซ่บ สิเบิดแล้วครับ ยกถ้วยซดเลย สุดยอด แปนคุยลุย กินหยังกับแปน กับน้ำยา เฮ้ย สุดยอด ลงไป อาหารเสริมเพื่อสุขภาพ อุ้ย ขอโทษครับ มันแสบ ฝากติดตามครับ ทางเพจเฟซบุ๊กของช่องหม่ำโซเล็กแชนแนลครับ ช่องทางยูทูบของช่องสุระพันธ์ สุโพธิ์ขันธ์ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อติดตามเรื่องใหม่ๆครับ มันมีใหม่ๆตลอด อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้ผมนะครับ ห้ามไปกดค่า กดซับสไครบ์ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ